ถ้าท่านยังไม่ได้ชมคลิปแรกนะครับ ผมอยากจะบอกคร่าวๆว่าการเดินทางครั้งนี้ ผมตอบรับคำรับเชิญของเมืองโฮกุโตะครับ เมืองเล็กๆที่ห่างจากโตเกียวไม่ไกลครับ ประมาณแค่ สอง ชั่วโมง อบอุ่นอยู่ท่ามกลางหุบเขาของจังหวัดยามานาชิประเทศญี่ปุ่น ในตอนแรกเราเดินทางท่ามกลางสายฝนนะครับ สัมผัสบรรยากาศอันเงียบสงบของผู้คนความเรียบง่ายและเสน่ห์ของเมืองแห่งนี้ แต่ตอนนี้ครับวันรุ่งขึ้นฟ้าเปิดแล้วครับ วันที่สองเราได้เดินทางท่ามกลางท้องฟ้าที่สดใสมากๆ ไร้เงาของเมฆฝน เราออกเดินทางไปยังจุดต่างๆของเมืองโฮกุโตะเพื่อไปสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด เมืองเล็กๆแห่งนี้ครับอาจจะหลบซ่อนอยู่ท่ามกลางขุนเขา แต่มันกลับซ่อนเรื่องราวมากมายที่ควรค่าแก่การค้นพบครับ แล้วท่านจะรู้ว่าโฮกุโตะมีเสน่ห์ในแบบที่ไม่มีแผนที่ใดเคยบอกท่านได้ครับ วันที่สองครับฟ้าใสกิ้งครับ สงสัยอิทธิฤทธิ์ของตุ๊กตาเรียกฝนคงหมดไปตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ฟ้าใสเราไปทำกิจกรรม outdoor กันครับ เราไปที่สะพานยาสึกะทาเกะครับ สะพานแห่งนี้บางคนเรียกว่าสะพานเหลือง มันมีสะพานแดงด้วยนะครับ แต่วันนี้เขาปิดซ่อมอยู่ สะพานเหลืองก็สวยไม่แพ้กันครับ และมันเป็นสะพานที่ตัดกับความเขียวขจีของหมู่มวลแมกไม้ ที่สำคัญครับมองไปไกลๆ ฉากของสะพานมันจะทอดตัวผ่านสายตาเราแล้วไปเจอกับภูเขาไฟฟูจิ ลงตัวกันเหมือนภาพวาดเลยครับ ผมว่าสะพานแห่งนี้สวยแล้วมันมีจุดแวะพัก ให้ท่านเดินถ่ายรูปได้ ความเขียวขจีของป่าเบื้องล่าง ตัดกับสีเหลืองของสะพาน มันทำให้ท่านเหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งครับ สวยงามจริงๆครับ เมืองโฮกุโตะเนี่ยนอกจากจะเด่นเรื่องธรรมชาติแล้วนะครับ ประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองเล็กๆ เมืองเนี้ยที่ซ่อนตัวอยู่ในธรรมชาติ น่าสนใจมากๆ เราแวะมาที่ร้านคินเซเคงไดงาฮาระครับ ร้านนี้เป็นร้านขนมครับ ร้านขนมญี่ปุ่นที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี และขึ้นชื่อเรื่องขนมชิโรงะเนะโมจิครับ ที่เป็นไฮไลท์คืออยากให้มาชิมครับมัตสึชินเงนโมจิ หรือโมจิหยดน้ำที่พวกเรารู้จักกันดี พวกเราทราบไหมครับ จุดกำเนิดเริ่มต้นมาจากร้านแห่งนี้ครับ เจ้าโมจิหยดน้ำเนี่ยจะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดครับ ในช่วงเดือนมิถุนาถึงกันยา แต่เพื่อเราครับเปิดร้านโดยเฉพาะให้คนไทยอย่างเรามากินโมจิหยดน้ำจากฝีมือของเจ้าของร้านซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่สี่แล้วนะครับ ความน่ารักของเขาคือนอกจากจะทำขนมให้เราทาน ยังมายืนอธิบายถึงความเป็นมาของร้าน แล้วก็เชิญชวนให้กับพี่น้องคนไทยมาเยี่ยมชิม นี่คือความน่ารักของร้านขนมญี่ปุ่นร้านนี้ กินแล้วชื่นใจ กินเหมือนกินน้ำแร่ธรรมชาติและมีความหวานมีความอร่อยของขนมด้วย บรรยายไม่ถูกครับ เอาเป็นว่าทานเสร็จแล้วเหมือนได้พลัง
ชุ่มชื่น
มีชีวิตชีวากลับคืนมาจริงๆครับ
เหมือน
ถึงเวลาอาหารกลางวันครับ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยชอบชอบทานเนื้อ แต่ก็ทานลิ้นวัวได้ แต่ครั้งนี้นะครับ พี่ในทีมงานบอกรีวิวอาหารให้หน่อย ผมบอกผมไม่รีวิวครับ อาหารผมไม่ถนัด แต่พอหยิบจับเข้าปากคำแรก ผมบอกว่าขอครับ ขอรีวิวหน่อย ผมรีวิวสั้นๆแล้วกันครับ สายเนื้อไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ อร่อย นุ่มลิ้น แล้วก็เป็นเนื้อที่ฟาร์มเลี้ยงอยู่ที่นี่ครับ ได้อาหารที่ดี น้ำดีบรรยากาศดี มันทำให้เนื้อคุณภาพดีมากๆครับ เวลาผ่านไปรวดเร็วมากครับ เผลอแป๊บเดียวครับ จะถึงช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้ว โปรแกรมท้ายๆของวันนี้นะครับเราไปที่ซันเมโดคิโยซาโตะครับ
ครับ อ๋อ
มันคือการนั่งกระเช้าขึ้นไปชมวิวที่ จุดชมวิวฟูจิที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดยามานาชิครับ ช่วงนี้ไม่มีหิมะนะครับ เรานั่งกระเช้าเข้าไป ชื่นชมกับธรรมชาติที่สวยงามแทน ซึ่งสวยไปอีกแบบครับ และบนยอดที่เราขึ้นไปชมเนี่ยนะครับ เป็นเนินเขา มันมีจุดชมวิว เป็นจุดที่นั่งพัก เป็นจุดที่แวะถ่ายรูป มีกาแฟให้ทาน และที่สำคัญครับ วิวพาโนรามารอบตัวเราเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และฟูจิก็อยู่ไกลๆครับ ลมพัดมาเย็นๆ บรรยากาศแบบนี้ถ้าเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนี่ โอ้โห พระเจ้าประคุณเอ้ย ผมว่าสวยงาม เกินคำบรรยายมากอีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกฤดูของที่นี่ผมว่ามีความสวยที่แตกต่างกันไป และนี่คือความน่ารักของคนที่นี่ครับ ปกติแล้วนะครับ เนินเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเล่นสกีเป็นหลัก แต่ก็จะมีอีกเนินหนึ่งซึ่งเขาให้เล่นตัว G-Card ซึ่งก็เป็นการใช้แรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งรถไม่มีเครื่องยนต์ แต่ท่านจะต้องเบรกให้ได้บังคับรถให้ได้ เป็นความท้าทายที่สนุกไม่หวาดเสียวเลยครับ เรียกว่าอยากลองอีกรอบ <laughs> อยากลองอีกรอบ แต่นี่คือความน่ารักคือวันนี้เขาปิดนะครับ แต่เพื่อคนไทยอีกแล้วครับ เห็นไหมครับว่าคนที่นี่กับคนไทยน้ำใจยิ่งใหญ่จริงๆครับ เปิดให้เราโดยเฉพาะ เปิดให้เราโดยเฉพาะจริงๆครับ แล้วก็มอบของที่ระลึกเป็นถุงมือให้กับเราด้วย ถ้ามอบหมวกให้ได้คงให้หมวกไปแล้วครับ แต่นี่หมวกเขาต้องใช้ต่อ มอบของที่ระลึกเป็นถุงมือให้เรากลับไป แล้วเราก็เก็บความทรงจำความตื่นเต้น ปนกับความประทับใจใครสนใจมาที่นี่ครับ
เอ๊ะอันนี้น้องอะไรโคนิจิวะ
คอนนิจิวะค่ะ
เรากลับมายืนที่จุดเดิมครับ คือเซเซนเรียว Hotel คืนแรกเราพักที่นี่ครับ ที่นี่มีมากกว่า hotel ครับ มีมากกว่าโรงแรม มันคือวิวพาโนรามาที่ท่านจะเห็นภูเขาที่สูงที่สุด สาม อันดับแรกของญี่ปุ่นที่นี่ที่เดียวเลยครับ และไอศครีมบอกได้เลยครับว่าพรีเมียมมากๆครับ
เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ เราเดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการเดินทางมาโฮกุโตะนะครับ
ครั้งนี้แต่ไม่แต่ว่าจะไม่ใช่เป็นการเดินทางที่ครั้งสุดท้ายแน่นอนค่ะ มันจะต้องมีครั้งต่อไปด้วย
แน่นอน แน่นอนครับ สถานที่สวยงามมากและคนจิตใจงดงามมาก
อืม อืม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการเตรียมการที่แบบดีเลิศประเสริฐศรี
โอ้ยขอบคุณค่ะ
และฝากขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ใน
อืมอืม
footage ในวิดีโอที่พี่หมีถ่ายมา แล้วเขามายืนต้อนรับเขาเอาของมาให้
อืมอืม
คนเหล่านั้นจะอยู่ในในหัวใจของเราตลอด รวมทั้ง น้องบิวด้วย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณสำหรับทริปที่มหัศจรรย์ อยากให้บิวใช้เวลานี้เชิญชวน
อืม อืมอืม
เหมือนกับอยากให้คนไทยรู้สึกเหมือนกับพี่หมีตอนเนี้ย
จะเห็นได้ว่าโฮกุโตะเนี่ยอยู่ห่างอยู่ห่างจากโตเกียวแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเองแล้วก็มันรอบล้อมไปด้วยแบบธรรมชาติที่สวยงามสถานที่เที่ยวก็มากมายและอีกอย่างอ่ะถือว่าเป็นจุดใหม่ๆที่แบบคนไทยอ่ะไม่รู้จักแล้วก็แบบไม่ซ้ำใครแน่นอนในโซเชียลอะค่ะดังนั้นบิวก็แบบอยากจะเชิญชวนให้เข้ามาสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเองเนี่ยที่กัปตันหมีและอยากจะแบบสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ดีๆแบบนี้ที่แบบหาที่ไหนไม่ได้อยากให้มาที่เมืองโฮคุโตะแห่งนี้นะคะ
อืม มาครับมาครับ
อืม
คือโดยเฉพาะมีคนไทยที่พร้อมจะต้อนรับคนไทย
อืม คือถ้ามีปัญหาอะไรก็นี่แหละค่ะติดต่อได้ตลอด
อยากให้ ตลอดเวลา
ใช่เลย
ก็โอเคละ
ค่ะ
ถึงเวลานี้ก็ขอบคุณน้องบิวไปแล้วนะครับก็ขอให้ฝากต้อนรับพี่น้องคนไทยด้วยเนาะเออ
ได้ค่ะเดี๋ยว ได้เลยค่ะอืม
การเดินทางของเราในครั้งนี้พี่เชื่อว่านอกจากบิวแล้วเนี่ยยังมีคนที่รายล้อมเราอีกจำนวนมากที่ทำให้ทริปการเดินทางครั้งนี้สำเร็จ
อืม ค่ะได้เลย
อีกท่านหนึ่งก็คือคุณเคซัง
อ่าคุณเคค่ะ
ซึ่ง ขอบคุณครับ สิ่งที่เขาแสดงออกมันมากกว่าภาษาที่เราจะเข้าใจอะเราเข้าใจลึกไปถึงหัวใจเขาว่า
ใช่ ใช่
เขามาเพื่อต้อนรับเราอะแล้วเชื่อว่าสำหรับคนไทยเคซังก็จะต้อนรับ
อืม
ก็ขอให้เคซังพูดเป็นภาษาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นได้เลย
あ、まず最初に、
อืม
えっと、キャプテンミーさん来てくれてありがとう。
ขอบคุณอย่างก่อนแรกอย่างอื่นต้องขอบคุณเลยนะคะที่แบบได้ให้ที่กัปตันหมีได้เข้ามาในเมืองโฮกุโตะแห่งนี้
มาก
ところに、ぜひ遊びに来てほしいなと思ってます。
อืม ใช่ก็คือว่า ต่อไปอะค่ะในอนาคตนี่คืออยากให้กลับมาที่นี่อีกแล้วเขาก็จะพาไปสถานที่ใหม่ๆอีกแน่นอนที่แบบจะต้องที่กัปตันหมีจะต้องประทับใจ
อืม
และนอกจากกัปตันหมีแล้วเนี่ยก็อยากเชิญชวนคนไทยคนอื่นๆด้วยให้เข้ามาในเมืองโฮกุโตะอะค่ะเพื่อที่มาสัมผัสเสน่ห์ของเมืองโฮกุโตะ
อืม ครับ
ลาอยู่นะคะ
ขอบคุณฝากขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากมากขอบคุณ
ค่ะ ありが本当にありがとうござい
いやいや、
มากขอบคุณ
ます
こちらこそ。
มากมากครับเราก็มีอีกคนนึงเดี๋ยวให้เขามาแนะนำตัวเองนะโอเค
อืม อืมได้โอเคค่ะ
พี่ออสครับ
พี่ออสก็เป็นคนที่ชอบญี่ปุ่น รักญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นประมาณ
ครับ
เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ จนทุกวันนี้ก็มีอีกหนึ่งธุรกิจก็คือบริษัท Japan All Pass
Japan All Pass
ครับ ก็เมื่อก่อนทำตั๋วรถไฟทำทุกอย่างแพ็กเกจท่องเที่ยวนะครับ ที่โฮกุโตะก็เช่นกัน มาปุ๊บรู้สึกว่า เฮ้ยที่นี่มีศักยภาพ ที่จะทำให้คนไทยรู้จัก
อืม
ให้มาท่องเที่ยวที่นี่ ก็เลย <laughs> ทริปนี้เชิญกัปตันหมี
เออ
มาดูโอ้โหปรากฏว่าชอบ
เราก็ได้มาเจอกับคนดีมาก
ด้วยแล้วก็
อืม
อืม
ทุกๆคนที่นี่
น่ารักเนาะ
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีโฮกุโตะไม่ได้เป็นเมืองที่มาแค่ช้อปปิ้ง
อืม
มาทานอาหารญี่ปุ่น
อืม
แต่ธรรมชาติงดงามมาก มาเถอะครับโฮกุโตะ
มา
มานะคะ
นะครับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ มาตา
มาตาเน
มาตาเนะโฮ
เนะโฮ
โฮกุโตะ
คุโตะ
ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตาเนะ